ก็สวัสดีเด้อค่ะ มาพบกับนกอยู่กินวิถีอีสานนะคะ มื้อนี้นะคะ นกก็สิพามาใส่ปุ๋ยเด้อค่ะ จะพามาใส่ปุ๋ยเด้อค่ะ ปุ๋ยที่เฮาจะใส่นี่ค่ะ ก็คืออันนี้เด้อค่ะ นี่เพื่อนๆ พี่ๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยขี้งัวเด้อค่ะ หลังจากฝนตกเด้อค่ะ เราก็เอาขี้งัวเด้อค่ะ นี่ขี้งัวที่เฮาเตรียมไว้ นี่ค่ะ ใส่โคนจั่งซี้เลยนะคะเพื่อนๆ พี่ๆ นี่ค่ะ อันนี้ขี้งัว ขี้งัวนี่ก็คือว่านกผสมน้ำน้อยๆ นะคะเนาะ เพื่อว่าให้เขามันมีความชื้น แต่ว่าขี้งัวนี่เฮาโรยไปเลยนะคะเพื่อนๆ พี่ๆ เนี่ย เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฝนตกนะคะ เดี๋ยวเขามันจะซึมไปเอง นี่ค่ะ หลังจากฝนตกเด้อค่ะ หลังจากที่ฝนตก นี่ค่ะ หลังจากที่ฝนตก เฮาก็มาใส่ปุ๋ยขี้งัวกัน อันนี้เฮาก็ใส่อ้อมๆ ค่ะ อ้อมโคนอ้อมเหง้า เพราะว่าขี้งัวมันเป็น เขาเอิ้นว่าหยังก็ มันเป็นของธรรมชาติอะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เฮาก็สิมาต้นสอง ต้นสองก็หลังจากที่นกลงดินไปเด้อค่ะ นี่ นี่ค่ะ หลังจากที่เราลงดินไป เราก็เอาขี้งัวมา อันนั้นนกเคยฮองตูดไว้แล้วเด้อค่ะ ฮองก้นหลุม ฮองก้นหลุมแล้วก็ดันข้าง มื้อนี้เฮาก็มาหว่านเปอะหน้าเลย แต่ว่าห่างออกจากโคนนี่ก็ประมาณคืบหนึ่งเฮาเนี่ยค่ะ ใส่ไปโลด กระท่อมเป็นพืชที่ปลูกง่าย นี่ค่ะ อันนี้ก็ต้นที่นกลงหลุมไว้เด้อค่ะ นี่ก็แตกแหนงแตกสาขา โอเค ใส่ได้ค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ นี่ค่ะ เกษตรต้องเรียนรู้ด้วยตัวเรา ที่นกเลือกใส่ขี้งัวตอนนี้เด้อค่ะ ก็เพราะว่าบ้านนกฝนตกเด้อค่ะ บ้านนกฝนตกแหละ ช่วงเวลานี้แหละ ที่ว่าสิเฮ็ดให้พืชอะ พืชที่เป็นใบมันดีดโตขึ้นนะคะ ก็คือจั่งกระท่อมเฮานี่แหละเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งต้นอีกสองต้นที่นกปลูกไว้เนี่ย ต้นนี้ก็แทงใบ แตกใบ นี่ค่ะ เขาก็สิแตกใบตัวนี้อีกเนี่ยค่ะ นี่ ประมาณนี้ จริงๆ แล้วเลยค่ะ กระท่อมนกว่ามันบ่มีหยังยากหรอกค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ แต่ว่าช่วงถ้าเป็นดินจั่งซี้ เนี่ย อันนี้ของนกมัน นกเคยลาดปูนไว้เด้อค่ะเนาะ บัดนี้นกก็ให้ลูกชายมาทุบ ทุบแล้วแล้วนกก็เอาขี้งัว ก้นหลุมไว้ เอาขี้งัวฮอง กากบักพร้าวฮอง แล้วก็ใบบักยมเด้อค่ะนี่ อันนี้นกก็โปะด้วยใบบักยมเด้อค่ะนี่ ใบบักยมนี่ก็เขาจะเก็บความชื้น แต่นกบ่แน่ใจเลยค่ะ ว่าเขาสิมีสารชนิดใด นกใส่อีหยังนี่งามหมดทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ ฮองหุม แล้วก็เอามาเปอะหน้า แม่นเนี่ยค่ะ เนี่ย เอามาเปอะหน้า รองก้นหลุมก็ดี ของเขามันสิดีดโต มันสิพุ่งโตเร็วอะ คล้ายๆ กับพุ่งโตเร็วอะ เนี่ย ว่าจักมื้อมันก็ซื่นน่ะค่ะ นี่ นกก็เบิ่งซุมื้อเด้ค่ะเนาะ อันนี้นกก็มาอัปเดต แต่ก็สิใส่ปุ๋ยขี้งัวไปพร้อมๆ กันนี่ค่ะ ต้นนี้ก็ประมาณนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นพุ้น คลิปนี้จะเป็นคลิปบ่ยาวเด้อค่ะ คลิปสั้นๆ เนาะ นี่ค่ะ หลังจากเราใส่แล้วเราก็เอาน้ำนี่ค่ะ น้ำมันเทใส่หน่อยหนึ่งนี่ค่ะ เผื่อของเขาซึม แต่ว่าด้านบนนี่เดี๋ยวฝนตกมาเดี๋ยวเขาก็สะกันเองค่ะ นี่ค่ะ นี่เราก็ไปใส่ต้นพุ้น แต่ว่านกงามต้นนี้ค่ะนี่ ต้นนี้ของเขากำลังดีดโตขึ้นแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ นกปลูกไว้ในบริเวณบ้านนกแหละค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ต้น เดี๋ยวอันที่เพาะเมล็ดนะค่ะ เขางอกเขาขึ้นแล้วก็สิหลาย นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็ที่นกเคยลงหลุมไว้ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็งามค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ นี่ นี่ค่ะ เขาก็ใส่ ดินหม่องนี้สิเป็นดินลูกรังนะคะ ดินแบบ เขาเอิ้นว่าดินเหนียว เหนียว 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 เหนียวแบบว่า มี เป็นดินลูกรังอะ เพื่อนๆ พี่ๆ จังซี่ดีกว่าเนาะ เป็นดินลูกรัง เพราะว่ามันสิมีหิน แล้วมันก็สิเหนียวนำเนี่ย มันสิเหนียวนำอะค่ะ เนี่ย มันคล้ายๆ ก็ดินเหนียวแหละ แต่ว่ามันบ่แม่นดินเหนียว นี่ค่ะ เนี่ย เขาก็ นี่ค่ะ เอาเปอะหน้าเลย เพื่อให้เขาดีดโตเด้อค่ะ เพราะว่าช่วงเนี้ยช่วงฝน เป็นช่วงที่ว่าเขาจะต้องดีดโตขึ้นแล้ว หน้าฝนแฮ่งเร็วค่ะ แฮ่งซัดโด่งๆ ขึ้นนะคะ ใบแตก อันนี้ก็นี่ค่ะ ใบของเขาก็สิขึ้นแล้ว เขาก็นี่ค่ะ ตามด้วย แต่ว่าเคมีนี่อย่าฟ้าวต้องเด้อค่ะเนาะ เพราะว่าเคมีอย่าฟ้าวเอามาใส่ค่ะ เฮาใส่ปุ๋ยแบบธรรมชาติก่อน ใส่พวกขี้งัวขี้หยังก่อน นี่ค่ะ นกก็เอาใบนี่เด้อค่ะนี่ ใบมะยมนี่ค่ะ ใบบักยม ใบมะยม เอาใบบักยมมาโปะหน้าเลยค่ะ ใบบักยม ก้านบักยมมันได้หมดนี่ค่ะนี่ นกก็บ่รู้คือกันเด้อค่ะ ว่าเขามีสารอีหยัง แต่ว่านกเอามาใส่ต้นไม้ต้นใดของนกนี่งามหมด แล้วก็ฮองหลุมล่างนี่ สัตว์ดงๆ ขึ้นเลยค่ะ สัตว์ดงๆ ขึ้นเลย นี่ค่ะ เหนียวบ่ยาก นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ อันนี้ต้นของเขามันก็อาจสิติดพื้นนี่แหละค่ะ มันก็อาจสิมีขี้ดินขี้ดอนแน่ เพราะว่าช่วงนี้อยู่บ้านนกนี่ฝนตกหมดมื้อหมดคืนเด้อค่ะ มื้อวานนี่ก็ตกหมดมื้อหมดคืน นกไปเฮ็ดบุญมาเมื่อวาน ตกหมดมื้อหมดคืนค่ะ มื้อคืนนี่ก็ตก ตกตลอด เนี่ยค่ะ พอเฮาใส่ เฮาบ่ต้องไปอีหยังมันหลายดอกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกมามันก็เซาะ มันก็จากที่ว่ามันเป็นก้อนจังซี้ เดี๋ยวมันก็สิ เอิ้นว่าหยัง มันก็สิละลายเองไหมค่ะ มันก็สิย่อยสลายของมันเอง เฮาก็เทน้ำลงหน่อยนึง นี่ค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็งามค่ะ สัตว์ดงๆ ขึ้น นี่ค่ะ ปลูกง่ายที่สุดเลยเด้อค่ะ กระท่อมเนี่ย จริงๆ แล้วบ่มีหยังยาก แม่นสิดินประเภทใดก็ปลูกได้หมด ดินเทิงภูของนกอ่ะ เนี่ย ดินเทิงภู ภูเขาอันสวนนกเนี่ย มันสิเป็นจังซี่เลย นี่ อันนั้นปลูกแฮงบ่ได้ดูแลเด้อค่ะ ปลูกถิ่ม เพราะว่าสมัยตะกี้มันโล่งโจ้งบ่ได้เนาะ ก็ไปลักปลูก ลักปลูกในป่าในดง ลักปลูกในที่ที่ว่าคนเขาเจ้าบ่ฮู้เนาะ นี่ค่ะ ก็ปลูก เนี่ย แต่ว่าซุมื้อนี่มันถืกกฎหมายแล้ว แล้วหม่องที่นกเลือกปลูกหม่องนี้คือว่าหม่องนี้เด้อค่ะ มันเป็นชายคา ชายคาอันบ้านเรือนไทยของนกเนาะ แต่ว่านกบ่ได้ใส่ เขาเอิ้นว่าหยังก็บ่ได้ใส่รางน้ำเลยค่ะเนาะ เพราะว่ามันหลายขยักค่ะ ถ้าบ้านเรือนไทย บ้านทรงโบราณน่ะ มันหลายขยักลูกเล่นมัน บัดนี้นกว่ามาหามาใส่มันบ่งาม นกก็เลยว่า เออ ให้ช่างเขาเฮ็ดเป็นร่อง ร่องน้ำที่จะไหลออกมา ไหลไหลไหลบ่ให้ไหลเข้าโตบ้านไหมค่ะให้ไหลเฮ็ดเป็นร่องคูน่ะแต่ว่าคูบ่ลึก มันเป็นเนี่ยค่ะมันจะสิไหลผ่านหม้องนี้แล้วหม้องเนี่ยที่นกปลูกเลือกปลูกเนี่ยคือว่าน้ำมันสิ ไหลตลอด แล้วการดูดซึมของรากกระท่อมเนี่ยคือว่ามันก็สิได้ ใกล้กับน้ำตลอดนกคิดว่าจังซี่เลยค่ะนกก็เลยเลือกที่จะปลูกตรงนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนี่ค่ะเดี๋ยวเราไปใส่ปุ๋ยอีกต้นหนึ่งค่ะ นกก็เก็บสายพันธุ์เลยค่ะเนาะ เดี๋ยวอัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะนี่ ต้นนี้ก็คือกันค่ะนี่ เขาก็ใส่ปุ๋ยถิ่มๆไว้เลยนะคะบ่ยากที่นกอันนี้มองนี่นะคะที่นกเลือกปลูกนี่ ก็เพราะว่า มองนี่มันใกล้บ่อนกเลยค่ะนี่นี่ บ่อนี่ อันนี้นกลงบ่อไว้21ขอบค่ะนี่ นี่นะคะ เขาก็ อันนี้เฮ็ดแบบง่ายๆค่ะบ่ยากค่ะเพื่อนๆนี่พี่ เดี๋ยวมันก็ซึมลงเอง นี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้เฮงสัตว์โด่งๆขึ้นเห็นว่านี่ นี่ค่ะเพื่อนๆพี่เบิ้งนี่ แตกใบ นี่เขาดีโตขึ้น สัญชาตญาณของต้นไม้เด้อค่ะ สัญชาตญาณของต้นไม้จังซี่แหละ อันนี้นกปลูกนกบ่ขึงสแลมเด้อค่ะเพื่อนๆพี่เพราะว่า ข้างๆนี่ก็เป็นต้น เขาเอิ้นว่าหยังก่อนเดียว ไอ้ พอกเทล พอกเทลนี่ก็เป็นสมุนไพรค่ะเป็นยาเป็นรักษาโรคเบาหวาน นี่ค่ะอันฟังทางนี้ก็สิเป็นในบ่อน้ำนก บ้านนกมีแต่ต้นไม้นะคะแล้วก็เป็นดอกแก้วต้นแก้ว นี่ค่ะ เนี่ยเห็นบ่ใบสวยงามค่ะเพื่อนๆพี่ เขาบ่ต้องไปคุ้มสแลมนะคะ เพราะว่าการคุ้มสแลมเนี่ยก็หมายถึงว่าแบบ อันนั้นน่ะ ต้นมันบ่แข็งแรงไหมค่ะเอาว่าง่ายๆว่าต้นใบมันบ่แข็งแรงถ้าว่าต้นมันรับกระแสงแดดได้ดีอันนี้จากการวินิจฉัยของนกเลยค่ะ ถ้ามันรับกระแสงแดดได้หรือว่ามันสู่แดดได้เนี่ยของเขามันจะพุ่งเนี่ยเพื่อนๆพี่เบิ่ง นกปลูกบ่ทันนกเอามาลงหลุมบ่ทันจักมือเลยเห็นบ่นี่เพื่อนๆพี่เบิ่งเนี่ยมันมา ความสูงของมันนะคะจากยอดเดิมมาถึงยอดโตใหม่เนี่ยนกว่าประมาณนิ้วหนึ่งเนี่ยสังเกตได้ยังไง มันสิดีโตมันสิฟ้าวพุ่งโตของมันขึ้นเลยนี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็น บ่ต้องขึ้นสแลมค่ะเพื่อนๆพี่ๆ บ่ต้องขึ้นสแลม ถ้ามันรับกับแสงแดดได้ดี หรือว่าปลูกหม่องที่ว่ามีต้นไม้ใหญ่ หรือว่ามีต้นไม้ที่แบบว่ามันสูง สูงกว่าตัวเนี่ย เวลาเฮามาปลูกคู่กันเนี่ย มันจะฟ้าวดีๆๆๆโตขึ้นเลย มันก็จะฟ้าวสูงของมันเอง อันนี้สัญชาตญาณต้นไม้นะคะ อันนี้สัญชาตญาณต้นไม้เนาะ นี่ค่ะ จั่งใดคลิปนี้นกก็พามาใส่ปุ๋ยนะคะ แต่เป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ปุ๋ยแบบใส่แบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆพี่ๆ เดี๋ยวฝนตกมาแล้วมันก็จัดการของมันเองเนาะ อันนี้แบบทำ เขาเอิ้นว่าปลูกแบบธรรมชาติเนาะ เฮาบ่ต้องไป ถ้าว่าเคมีอย่าฟ้าวไปใส่เด้อค่ะ เคมีอย่าฟ้าวไปใส่ ถ้าว่าปลูกใหม่ๆนี่ ถ้าเป็นส่วนตัวนกใส่ขี้งัวอย่างเดียว ฮองก้น ฮองหลุม ฮองโดยใบหมากยมข้างบนกะนี่ค่ะ พอเฮาปลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ฝนตกจุๆจั่งซี้ เฮากะฟ้าวใส่ขี้งัวเลยเนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เด้อค่ะ จั่งใดเช้านี้นกกะฝากพี่ฝากน้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นแรงใจด้วยค่ะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตต้นแต่ละต้น แล้วก็มาใส่ปุ๋ยขี้งัวนำ จั่งใดคลิปนี้นกก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ